ตามมาดูบรรยากาศงานสถาปนิก หกสิบเจ็ด กันค่ะ อย่างที่หลายคนคงพอทราบกันแล้วนะคะว่าปีนี้งานเข้ามาในธีม collectivelanguage สัมผัสสถาปัตย์ แต่ว่าจะเป็นภาษาอะไร สัมผัสยังไง วันนี้ Dsign Something จะพามาดูให้เห็นของจริงค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราจะได้พบถ้าเดินเข้าประตูกลางมาคือนี่เลยค่ะ นิทรรศการ collectivelanguage Asian Contemporary Architect Exhibition นิทรรศการนี้เป็นการจัดแสดงผลงานสถาปัตยกรรมจากสถาปนิกทั่วเอเชียในรูปแบบที่เราคิดว่า Interactive สนุกสนาน ชวนเดิน และสะท้อนความหมายของธีม collectivelanguage ที่ต้องการสื่อถึงความทรงพลังของภาษาทางการออกแบบ ซึ่งผู้คนต่างวัฒนธรรมสามารถเข้าใจร่วมกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่นิทรรศการ All Member นะคะ สำหรับนิทรรศการนี้เราคิดว่ามีประโยชน์มากๆ สำหรับทุกท่านที่วนเวียนอยู่ในวงการสถาปัตยกรรม เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นสถาปนิก มัณฑนากร ทำ landscape หรือผังเมือง ก็สามารถเข้ามาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจจากเพื่อนร่วมวงการในสาขาอื่นๆได้ อีกหนึ่งโซนที่คิดว่าไม่พูดถึงคงไม่ได้คือนิทรรศการเชิดชูสถาปนิกอาวุโส ในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปี สมาคมสถาปนิกสยาม โซนนี้เหมือนเป็นโซน Hall of Fame ค่ะ เราคิดว่าการได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ใหญ่ในวงการน่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครหลายคน และนอกจากในพื้นที่ของสมาคมแล้ว ยังมีอีกหนึ่งโซนที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญคือ Thematic Pavilion พื้นที่การจัดแสดงศักยภาพของ สาม แบรนด์ในรูปแบบของการประสานความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมเข้ากับการตีความนวัตกรรมเหล่านั้นตามสไตล์ที่แตกต่างออกมาเป็นแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งทั้ง สาม แบรนด์จะเป็นใครกันบ้างตามมาทำความรู้จักกันสักหน่อยค่ะ
ทาง เอส วัน เนี่ยก็เป็นตัวแทนขายเส้นอลูมิเนียมครบวงจรอยู่แล้ว วันนี้เราก็เอาเส้นอลูมิเนียมที่เป็นนวัตกรรมใหม่สีชุบ anodize ค่ะ สีแชมเปญนะคะ ก็จะเป็นการชุบที่ Texguard ก็คือป้องกันรอยขีดข่วน แล้วก็ดูแลรักษาได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์อลูมิเนียม grotto ก็คือถ้ำอะค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปได้ทุกมุมเลย คือเขาตั้งใจจะทำมาให้ทุกจุดเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็เห็นดีไซน์ใหม่ๆ คือแต่ละมุมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ก็คืออยากเชิญให้ทุกคนลองเล่นลองเดินในนี้เผื่อประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ ตอนเช้านี่ feedback ดีมาก ก็มีคนมาเดินเยอะมาก มาถ่ายรูปอะไร ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเนาะ ก็เห็นมีคนเข้ามาเยอะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาออกในงานนี้
ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ที่เรามานำเสนอวันนี้ครับเนื่องจากตัวเราเองเนี่ยเราเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านพื้นผิวเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่มานำเสนอในปีนี้มันจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ความหลากหลายของพื้นผิวอย่างที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเราพยายามโชว์ในเรื่องของลวดลายและความหลากหลายของพื้นผิวที่เรามีรวมถึงเทคนิคจะเห็นว่าจะมีเทคนิคเรื่องการใช้ไฟร่วมกับพื้นผิวเข้ามาในบูธด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจุดขายและเป็นไฮไลท์ในปีนี้ของเรา ดูจากวันแรกนะครับวันนี้ก็ดูมีคนเข้ามาเยอะมากขึ้นแล้วก็ดูเหมือนกลุ่มคนหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ดีไซเนอร์แล้วเริ่มมี end user เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีคนที่สนใจในเรื่องของการตกแต่งบ้านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยในปีนี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่างานสถาปนิกในทุกๆปีเนอะเป็นงานศูนย์รวมในเรื่องของวัสดุตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งบ้านภายในภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการอยากได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ หรืออยากได้รูปแบบการใช้วัสดุแบบใหม่ๆ ก็เรียนเชิญมาในงานสถาปนิกปีนี้นะครับคิดว่าน่าจะได้ไอเดียและได้ภาพการใช้วัสดุใหม่ๆอีกเยอะเลย
สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้แวะมางานสถาปนิก หกสิบเจ็ด นะคะ Dsign Something อยากชวนทุกคนเข้ามาดูงานกันเยอะๆ เราการันตีเลยว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าประทับใจกลับมาแน่นอน